มาไม่นั่นนั่นนั่นนั่งของหม้ออยู่นั่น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 ติงอยู่นั่น <laughs> พี่น้องพี่น้องยามเบ็ดกบครับเสียบไม้บนมาใส่ไว้ของเว้นนี่จัดลอยมายามน้ำเพิ่น
นั่น
นั่นเห็นบ่นั่นลงไปเลย
น่ะ มันเลยตัวนี้
ส่องไฟให้อยู่นี่นี่ นั่นนั่น โอ้ยเขาว่าสิมาใส่ยนมาใส่ก่อนล่ะพี่น้องเอ้ย เอาเอาเอา ใส่ล่ะ
กบหน่อยกบหน่อย
โอ้ยพอดีต้มสนเอาไปสมสันยกขึ้นมาก่อนยกมาทั้งเบ็ด
พอดีต้มเส้นน้ำมันสม
จังเสียบไหมเออนั่นดิ โอ้หัวเขียวเงาๆเลย
กบธรรมชาติ
กบบ้านเฮา
นี่แหละ
เอา ไปเปลี่ยนขี่กระเดือนบัดนี่ มายามเบ็ดกบพี่น้องครับมาคลิปนี้พามายามเบ็ดกบกับเชฟใหม่ นะครับใส่ไว้กลางให้หน้า หน้าเขาเพิ่นดำหน้าจานลอยมาเมื่อนั้นมาเห็นว่าเป็นตะมีกบแถมมีอีหลี มาเบิ่งกันน้องปลาดุกเพิ่นเมื่อนั้นเอาใส่ขี้กระเดือน
ขี้เดือนโค้งอย่างดีดิ
ขี้กระเดือน อืม
ขี้กระเดือนมาจากโค้งเลย
ขอไว้ แล้วผ้ายามพี่น้องผ้ายามเบิดขึ้นแล้วมานี่ นะครับใส่เบ็ดกบครับพี่น้องคลิปนี้ครับยาวไปยาวไป โอ้ยเสียงห้องครับทางหน้าเลยพี่น้องฟังเด้อเดี๋ยวจะเงียบไปฟังเสียงฮึบ นั่นเห็นบ่พี่น้องจานลอยเงียบมันเสียงขึ้นมาบักคักเลย เอา ไปพยายามหลังเงินตัวบัดนี่ใส่ไปอีก ใส่โตกบ ใหญ่ปานใดโอ้โหเขียวเหงาๆอยู่พี่น้อง ใหญ่ก็เขียดโม่หน่อยนึง
กบธรรม
เอา
กบธรรมชาติต้องหัวเขียวเด้
นี่ละกบบ้านเฮาธรรมดา เออ
บ่ได้เอาหอดถุงมาเอาไว้นี่ละ
ไปย่างลัดให้มันไปนี่ละ หายามเบ็ดพี่น้องครับเป้าสะอาดตัวนี้ ไปนำไปเบิ่ง <laughs> นี่น้องเฮาไปจังไหนได้ใส่ไปอยู่บนหนองนี่
ใส่ริมหนอง
ได้ไปยามอยู่หนองก่อนจะไปยามให้หน้าต่อ โอ้ เลาะปลาเลาะดงมาพี่น้อง น้อง
มาอยู่หนองนี่
น้องปลาดุกเจ้าอ่ะ
ปลาก็จะมากินกบบ่
ห่วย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  มึงใส่ไว้หนอง
คือกบอีหลี
เมื่อนั้นลงมาเบิ่ง
อยู่
เอาติ น้องปลาดุกเชฟใหม่พี่น้องโอ้
เอา
ตัวเป็นไงนึงลงไปแม่
แต่ปลาเพิ่นจะมากินกบบ่
บ่ ไปแม่ลงไปเอาแม่
ก็เอาเลยเนาะ
โอ้แม่ปิ่นทองอยู่พี่น้องคุณนะเห็นบ่ครับ
ใส่ไว้ริมหนองปลาดุกเนาะ
ไปไปไป พูดปลาดุกกับเขามาหา แม่ทั้งปลาทั้งกัน
ปลาดุกก็หิวเหงื่อเว้ย
ทั้งปลาทั้งกบมีงบาดดิปาโถเอาเอาขึ้นมา
ตัวใหญ่เติบเว้ย้
โอ ยข้างยางข้างยางเลยพี่น้อง
มันอยู่ตัวนี้
มันมันนี่ตัวนี้มันจะแม่นกบนี่ว่ามันเขียดโม่ว่าหัน
บ่ได้เอาตองมาหาขามันจะ
เออยามันเสร็จละปลาดุกเจ้า
ผู้แล้ว
เพราะว่ามาเมื่อนั้นมาเบิ่งว่าอันว่าสิมาเบิ่งป่าเจ้านี่ล่ะ
มันได้เกลืออาหารเด้
มันโดดลงหนองสนั่นอยู่เอ้ามีกบตัวนี่วะ
กบลงนี่เจ็ดแปดตัวอยู่ได้เลย
นี่พี่น้อง หัวเขียวบ่
เขียวเอือน
นั่นหัวเขียวเหงาๆให้พี่น้องกบหน้าเด้
กบธรรมชาติ กบนาธรรมชาตินี่
โอ้ยเอา ใส่กระคู่ไปโลดนั่น
เนาะ
ได้สองแล้วพี่น้องสองแต้มแล้ว ใส่ยักหลังอยู่นี่ หลังเดียวนี่
บ่ห้าบ่
ห่วย
พูดถึงแล้วพูด
นั่นดิ
ตาเหลี่ยมแม่นแน่
โอ้ยไปไปสัน
บุญออกไปทาง
เอาเดี๋ยว เปลี่ยนขี่กระเดือนก่อนพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งอีกแล้วถือแล้วครับทั้งผุนครับ เดี๋ยวสิย่างไปทั้งผุนละมันมืด
มันปลาโหมันกบมาสนอยู่น้ำมัน
โอ้ยอยู่กับหนองนี่ตัวสันปานใดอะอยู่ให้หน้าบ่หมานปานใด
นี่เจนี่ก็มี
บ่ เอา
ไปเบิ่งดู
สองตัว นั่นดิตัวบักใหญ่นึงเดี๋ยวไปเบิ่งทางนี้ก่อนแต่ว่าตัวนั้นถือแล้วเดี๋ยวย่างไปเบิ่งพี่น้อง มามาคลิปนี่สิพาไปยามเบ็ด
ปลากระยาก
อยู่นี่บ่มีตัวนี้บ่มี เป้าสะอาดตัวนี้
ปลากระยากเนี่ย เดี๋ยวพุ่น
เอามาเกลือให้แล้วเมื่อวานนี่แต่ว่ามื้อนี้บ่ทันเกลือ
เกลือเสาได้เลย
ไปทางไหนย่างไปทางไหนดิ
ไปพี่พี่
เอาไปปุ่นตัวไป
ถึงแล้วจะไหน
ถึงแล้วก็มาเอาตัว
เกลือเสาแรงได้
คอยทั้งถือถือไฟ ทั้งถืออัน โทรศัพท์มันก็เลยจับบ่ได้
เกลือเสาแรง
มามามา
นึก
ไปเบิ่งตัวนั้นดูพี่น้องใส่ละโอ้ยจุ่มลงไปเลยอีกตัวหนึ่ง
ดีมันดูเงาใหม่หนังนี่
อุ้ยผู้น่ะบักหลายหนึ่งโดดลงสนั่นเลยพี่น้อง กบมาแต่ให้หน้ามันลงมาเล่นหนอง
เดี๋ยวมันจะถือ
ใส่ละตัวลำเดือมเจ้า
นี่
นี่เด้นั่งโกโมอยู่หั่น ไม่คือลงสั้นแต่ละ <laughs> ทาลงไหมพี่น้องบางทีล่ะ เอาจะลงไปเอาจังไหนมันคือสั้นดีๆแต่มึงลงไปใส่จังไหนพูดปลาดุกกับน้ำกลนมาพี่น้อง
ลงแบบท่าซ่าน
บางทีละปลาก็ลอยมาหาคน นึกว่าสิมาเกลืออาหารมันที่ไหนบุนี่
น้องอันจกปิดวังแรงเนี่ยตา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 ย
โอ้ยเนาะ เอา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  เออเอาถอดเอาขึ้นมาโอ้จะเป็นสั้นไปมันเลยสิตกน้ำคนนั่น เอาขึ้นมาแล้วพี่น้อง ตัวที่สามแต้มที่สามมื้อนี้ กบหน่อยซ้ำนี่พอดีต้มซะหน่อยไม่สม เอาขึ้นมา
จกชุดแขนมาโค้เว้ยมัน
โอ้ย เอาใส่เบิ่งดูตัวนี้
น่า พอดี
โอ้ยตัวนี้แห้งงามพี่น้อง
พอดีต้มปน
เอาหัวเขียวอีกแล้ว จนพอนเลย
อืม
มาตัว เอาคักขนาดเลยบัดนี่ สามแต้มแล้วเอา เอาอัน มืออื่นไปให้ผู้เฒ่าต้มซะหน่อยไม่สมซุป
อืม
ปน มีแมงดาขวดพร้อมใส่แมงดาขวดพร้อมแห้งเสียบ เสียงปลาดุกเจ้าได้อ
ปลากะหิวเหงื่อมาในเกลือ
มันนี่มันลอยมาสนั่นอยู่พี่น้องเห็นบ่ครับยามเมื่อคืนเห็นปลา
เมื่อผมบอกให้ขึ้นไข่บ่เห็นว่าผม
โอ้บอกว่าเชอรี่ใครอย่าหัวมันนะ
โอ้คือไข่สูง
ห้วย มันย่านปลากินมันเนาะ
ยันน้ำท่วมอีกด้วยนะ
เอาปลดออก เบ็ดกบพี่น้องเบ็ดกบมื้อนี้ ย่างคักเลยยังวะ
โอ้กอลินมัน
อืมแต่ว่าปลาดุกนี่ตี้นี่เพิ่นบ่ได้เกลือบางแรงนี่ มันเลยมาพี่น้องเห็นบ่
มันได้เกลือนี่แล้ว
ใส่มีอีกบ่ลังหนึงบ่นี่ทั้งนี้
สิเกลือจังหน่อยอันนี้เจียว
ใส่ล่ะบ่มีเออ
สองหลังบ่ถึก
เป้าสะอาดตัวนั้นบ่เป็นหยัง ลังนี่ร้อนบ่นี่
บ่บ่
เออบ่ร้อนเว้ยมีอยู่
รอบดึก
เอาใส่ล่ะ
นั่นได้สามตัวแล้ว
โอ้ยสามแต้ม เอา
นั่น
จัดไปใส่ขี้กระเดือนไหม เหยื่อขี้กระเดือนนี่ถูกจ้องเลยแล้วครับอันกบนี่ ใส่อยู่หนองนี่ได้สองตัวพี่น้องอยู่ให้หน้า บ่ปานใด
หัวหน้าเขาใส่ดู
โอ้มันแสดงว่ามีคนมาใส่ดูแล้ว
อืมเล็กหน่อยมันใส่ดูเลย
อืมเอาเอาสัน มานแล้วมานแล้ว สามตัว โอ้ยปลาดุกมึงพุ่นนะ ร้อยครับหนองเลย
วิธีการใส่กันเนี่ยเด้
เอาลงไปเบิ่งดู <laughs> มันสั้นโพด โอ้ยปลาดุกมันว่าสิเอาเหยื่อไปให้มันกินมึงทีล่ะ วิธีการใส่ก็สั้นทีหลีอยู่เว้ย ใส่ดักกบโดยเฉพาะตัวนี้ ปลานั่นก็สิกินมันสิโดดกินแล้วได้ละปลานั่นเดี๋ยวนี้ เอาบ่ถึงมาดอกเอาไป มาขึ้นมาสั่นไป ให้หน้าเฮาคือสิบ่เงียบเหงาอยู่ดอกช่วงนี้ มืดคือเลยไป ไปพี่น้องเมื่อ
เดี๋ยวเกลือปลาเอาอาหารมา
ไปหายามมัน อยู่ให้หน้าก่อน เอาให้มันกินแน่บาดนี่เอาหัวอาหารมาให้ปลาพร้อมพี่น้องเอาเออ
อืม
พูดน่ะ
มาในเกลือได้มั้ย
โอ้ไฟข่อยบ่หุงปานใดพี่น้องขอโทษก็ไปเด้อบางทีล่ะ มันอยากกินอาหารมันเห็นคนมามันสิมากินหอดกบว่างั้น <laughs> พยายามกบเบ็ดกบอยู่ให้หน้ากับประมาณปานใดเลย แต่พยายามอยู่หนองปานใดสองตัวสามตัวอยู่เอาไปเดี๋ยวให้
ไปริมน้อง
อาหารปลาแล้วสิไปเลาะยามตัวพี่น้องเอาวานลงไป อืม โอ้ พูดน่ะ ปลาดุกเสพใหม่บางทีละพี่น้องเป็นกำกำมันอยู่ คากหลาย เอาเพื่อได้ขายเพื่อจะเกี่ยวเขาได้ขายได้เงินหลายบาทเติบอยู่ดอกพอได้ซื้อกับเขาวกับน้ำ พุ่น หลายเติบอยู่ปลาดุกเพิ่น ไปไปยามตัวบาทนี่ เกลือปลาแล้ว จะหน่อยกลับมายามน้องนี่ก็สิได้กบอีกแล้วนี่ โอเค น้องหลังจากเกลือปลาแล้วมายามให้หน้าบาทนี่ โอ้ยเบาสะอาดไหมขี้กระเดือนตายเลยเด้นี่
ตายแล้วบ่
เออ
เปลี่ยน
ขี้กระเดือนบ่ดิ้นแล้วนี่ เนี่ยเห็นบ่แห้งแล้ว เปลี่ยนเลยใส่อีกเดี๋ยวสิเลาะยามเบิ่งเปลี่ยนได้เจ้าเด้อ
เออเออ
เลาะยามให้หน้าได้พี่น้องบัดนี้
เป็นไงกัน
โอ้โอ้ มายามนำให้หน้าก่อนพี่น้อง <coughs> ใช่ล่ะล้างหนึ่งอยู่นี่ ตัวนี้ ตัวนี้บ่ทันตายตัวนี้ เนี่ย ตัวนี้ยังโอเคอยู่ ไปเลาะยามไปเรื่อยๆพี่น้อง มันอยู่ให้หน้าประมาณก็อยู่หนองเว้ย เอาไปตัวนั้นบ่เป็นหยังตัวนั้นยังซืนอยู่ โอ้ ใช่ละล้างหนึ่งอยู่นี่ว่างั้น โอ้ผมน่ะลงเลยกบกบลงไปแล้ว
คือเก่า
นี่โอ้ยนี่คือบ่กินเบ็ด
ตัวลง
<laughs> นี่แม่เบ็ดอยู่นี่แม่
มันดึงเบ็ดเลย
โอ้ย
นิดหน่อยโอ้ยตัวหนึ่งไปเลย
เนี่ยไปอีกแล้วโอ้กบหน่อยหลายเด้พี่น้อง
กบหน่อยหลายเล็กหน่อยมันหล่อดูหลาย มันเลยดึงเบ็ด
คนหากินหลายนี่เด้ตัวหลังนึง
หลังนึง
คือสิมันซ้ำนั่นล่ะเบิ่งส่งเอาเดี๋ยวรอบดึกจังมายามใหม่พี่น้อง นั่นดินั่นดิอิหยังนั่นของป้าอยู่นั่น
มันหลอด
ว้าย
มันตอด
มันซีดของเจ้าตัวหัน
ตอดเงี้ยแล้วมันคิดหนี
โอ้ยลงไปใส่เหยื่อไหม
แสดงว่า
ตอนแกกแสกแล้ว
เอาต่อไปมันสิดีบัด
<laughs> เด็กๆจะมายามใหม่บัดนี่ ใส่ละหลังนี่ เนี่ย หลังนี่ก็ยังอยู่ขี้กระเดือนยังติงอยู่ โอ้ยเพียหลังหนึ่ง เอาเดี๋ยวรอบดึกมายามใหม่ พี่น้องรอบนี้ได้สามตัวได้สามเต็ม เพราะว่ามาเห็นเด็กน้อยเขามาไต่โคมเต็มอยู่มีตั้งแต่แสงไฟว่างั้นปุ่นปุ่นถึงตีละแสงไฟอยู่ปุ่น กบมันก็เลยพอท่านได้กินเนื้อปานใดดอก นี่หลังหนึ่ง ไป เดี๋ยวจะมายามไหมพี่น้องคลิปนี้ขออนุญาตเอาซ้ำนี่ละเด้อครับเด้อ เอาละ มันมากวนมันดูหลายคนมาหลายโพดว่างั้น เดี๋ยวจังไดจังว่ากันคลิปหน้านะครับสิมันประมาณมาลุ้นกันไปคลิปนี้เอาซ้ำนี่ละพี่น้อง จวดจาดครับใส่เบ็ดกบหน้าเชฟใหม่พี่น้องหมานขนาดปลาดุกก็หิวเหงื่อ <laughs> ไปโอเค ได้กบสามตัวนี่อยู่ในถุงนี่ นั่นเห็นบ่
พอปนเลยเด้นี่
พอได้ต้มป่นได้ผู้เฒ่ากับป่นสนมไม่สม
น่ะ
ได้บักหลายซ้ำนี่ก็ดีเอาไปโอเคครับขอบคุณครับ
อืม
กลับบ้าน